แต่งแล้วนี่แต่งลองหางเกลี่ยกล่องนี่เมื่อก็ยังโอ้ส่งเดเกลี่ย
มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเช้าวันจันทร์เนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ เนาะตื่นเช้ามาอากาศสดใสเนาะพี่น้องเนาะแต่แต่ว่าอากาศแบบว่าเย็นๆเนาะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อเนาะอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อเนาะก็ รักษาสุขภาพกันสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ก็สิมีหุ้นปกติแล้วก็หุ้น วี ไอ พี เนาะก็ท่านใดที่ว่า มักในแนวทางของหุ้นก็ขอ ภาวนาให้เฮงเฮงปังปังขอให้ได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่รอบเช้าๆแล้วก็ขอให้เป็นเช้าที่ดีเช้าแบบว่าเช้าที่ทุกท่านมีความสุขเนาะ ก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเข้ามาให้กำลังใจหวานใจนำเนาะ ก็อย่าลืมท่านใดที่ว่า บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากติดตามไว้แน่ติดตาม จะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะที่น้องหวานใจได้เอาลงให้เนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกัน แล้วก็ ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่กับน้องเช่นกันเด้อเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันเนาะความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่า หาร้านที่ที่ว่าคิดว่าจะปลอดภัยแล้วก็เนาะ โอนโอนแท้โอนจริงหั้นนะเนาะก็ลองเข้าไปเนาะอุดหนุนทางร้านมั่งมีหกหกหกเบิ่งเด้อเนาะ คือรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่า บ่เคยเข้าไป ใช้บริการก็ลองเข้าไปได้เด้อเนาะก็ทางร้านก็ให้บริการทุกๆแนวทางเนาะมีทุกๆแนวทางบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหวยลาวแล้วก็นอกเหนือแบบว่าเป็นเป็นแบบ หวยพิเศษแม่นหยังเนาะก็คือว่ามีหมดครบจบทุกในบ้านหลังเดียวเนาะ ก็อัตราการจ่ายเพิ่นก็ให้อัตราการจ่ายสูงเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจได้เด้อเนาะเข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆเนาะเข้ามาใหม่ๆแบบว่า อยากเข้าไปอุดหนุนทางร้านมั่งมีหกหกหกกะ หมูช่องทางจะเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็กดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์หวานใจได้เลยเนาะหวานใจก็สิวางไว้ให้เนาะตรงใต้คอมเมนต์เด้อสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆเนาะก็อยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านมั่งมีหกหกหกเนาะก็กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ทักหาแอดมินแล้วก็เนาะ บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจก็ ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ ท่านไหนที่ว่าอยากเข้าไลน์กลุ่มเนาะหวานใจก็วางตรงใต้คอมเมนต์เช่นกันเด้อเนาะ ก็ กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เนาะกดเข้าไปแบบว่าทักทายกันทางไลน์กลุ่มเนาะก็ ท่านไหนที่ว่าอยากเข้ากลุ่ม อยากเข้าไปเอาแนวทางค่ะ เข้าได้เนาะกดเข้าไปได้ เข้าฟรีเนาะบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มใดๆเนาะสำหรับท่านไหนที่ว่า อยากเข้ากลุ่มแบบอยากเข้าแบบว่า ไปอุดหนุนทางร้านเนาะก็กดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์ที่หวานใจเอาวางไว้ให้ได้เด้อเนาะก็สิมีสองเนาะสอง ส่งลิงก์ที่หวานใจได้วางให้เนาะก็จะมีลิงก์ร้านมั่งมีหกหกหกแล้วก็เนาะลิงก์เข้าไลน์กลุ่ม ของหวานใจเนาะก็กดเข้าไปตรงนั้นได้เลยเด้อเนาะเข้าไปทักทายกัน ถ้าถ้าแบบว่าเข้ากลุ่มเนาะหวานใจกะ สิแบบว่าใช้ใช้ไลน์กลุ่มที่ว่า เวลาที่จำเป็นเนาะที่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้ก็ จะไปวางตัวเลขให้ทางไลน์กลุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่า ก็เข้าไปโอ้ลมกันเนาะ <laughs> แบบมีหยังก็ให้แบบว่า ปรึกษาหรือว่าสอบถามได้เนาะก็ สำหรับท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มก็กดเข้าไปได้เลยเด้อ แล้วก็ ท่านใดที่ว่าอยากเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมีหกหกหกกะ ตามที่หวานใจได้บอกเนาะก็กดเข้าไปทักหาแอดมินได้เลยก็โอนไวจ่ายจริงเนาะพี่น้องเนาะรับประกันความปลอดภัยนี่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่า ยังบ่เคยเข้าไปก็ลองเข้าไปใช้บริการเบิ่งเด้อเนาะบางทีอาจจะแบบดวงสมพงษ์กันเนาะก็อาจจะปังๆกันทุกๆแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เราก็ ขอให้เป็นเช้าที่ดีแล้วก็เป็นเช้าที่แบบว่าพี่น้องได้โชคได้ลาภกันตั้งแต่เช้าๆเนาะกับนิเคอิหุ้นเนาะ สำหรับท่านไหนที่ว่ามักแนวแนวทางของหุ้นบ่ว่าสิเป็น วี ไอ พี หรือว่าหุ้นปกติ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็น มื้อ อันเฮ็ดเวียกเนาะก็มื้อแบบว่ามื้อธรรมดามื้อแบบว่าเพิ่นเข้าการเนาะก็ จะเป็น จะมีทั้งหุ้น วี ไอ พี แล้วก็หุ้นปกติเนาะก็ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะมาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจ เฮ็ดได้สี่เนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สี่เด้อ หวานใจเฮ็ดได้สี่เนาะให้วิ่งลูดสี่เนาะมื้อนี้นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่ก็เจาะให้เนาะก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่เก้าเนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่เก้าเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่เนาะกะ กะซ้ำกับวิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะ กะวิ่งลูดกะ ที่โจะให้กะ กะเกือบเกือบว่าสิหมดทุกตัวแล้วเนาะกะ <laughs> ให้อัน ท่านไหนที่ว่าอันมีทุนน้อยหนึ่งก็อาจจะวิ่งลูดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็ ให้เกือบอันหวานใจโจะให้ก็เกือบเกือบสิเบิดเลยเนาะทุกตัวเลย <laughs> ขาดขาดแบบอันแต่อันตัวอันตัวเบิ้ลเนาะ อ่าท่านใดที่ว่า อยากวิ่งลูดก็ จัดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะวิ่งลูดสี่แล้วก็ท่านใดที่ว่า ทุนน้อยก็ เจาะเอาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็ให้เป็นเพียงแนวทางแล้วแต่ท่านใดสะดวกแบบใดก็จัดแบบนั้นเนาะก็บ่บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันแล้วแต่กำลังของบุคคลเนาะเราก็เอ่อก็บ่ว่าท่านสิ รูดหรือว่าท่านสิจิ้มก็ขอภาวนาให้เฮงๆปังๆเด้อกับทุกๆท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงๆปังๆได้รับโชครับทรัพย์กันออกไปเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปให้กำลังใจหวานใจแน่เนาะก็ โอนไวจ่ายจริงก็รับประกันเนาะความปลอดภัยถูกแล้วบ่มีคำว่าบ่จ่ายถูกแล้วบ่มีคำว่าบ่โอนเนาะก็ถ้ามีปัญหาหยังคือทักหาสอบถามกันได้เลยเนาะแล้วก็ บางบางท่านเนาะที่ที่คอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือคือหวานใจคือบ่เขียนเขียนตัวเลขลงเลยเนาะก็ จั่งใดเนาะถ้าถ้าเราเขียนตัวเลขลงเลยเนาะตรงหน้าตรงหน้าปกเลยเนาะก็เราก็ สิบ่ได้หยังเนาะเพราะว่าหวานใจก็เฮ็ดไปแบบ เฮ็ดแบบนี้หวานใจก็บ่ได้มีผลได้ผลหยังเนาะก็ก็อยากให้แนวทางเนาะก็อยากอาศัยแบบว่าให้พี่น้องเข้ามาเอาโชคเอาลาภแล้วก็เข้ามาชมคลิปเนาะหวานใจก็แบบว่าขอกำลังใจที่ว่าเข้ามาชมคลิป แบบว่าเข้ามาเอาแนวทางเนาะก็ถ้าสมมุติว่าหวานใจเขียนตัวเลขลงเลยก็ บางท่านก็อาจจะแบบ อยากได้แต่ตัวเลขแต่ว่าบ่อยากเข้ามาชมคลิปให้กับน้องเนาะก็ เสียสละแบบว่านิดหน่อย <laughs> เสียสละน้อยนึงเนาะก็เข้ามาเอาเอาแต่ตัวเลขแล้วก็ออกไปก็ได้บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าถ้าหวานใจเขียนตัวเลขลงเลยก็ อาจจะบ่มีบ่มีไผเข้ามาเบิ่งเนาะเข้ามาเข้ามาให้กำลังใจหวานใจในคลิปก็สิเข้ามาแล้วก็เห็นตัวเลขแล้วก็จดๆเอาแต่ตัวเลขเนาะอันนี้ก็ ต้องเห็นใจนำกันได้เด้อเนาะก็ มาให้กำลังใจกันแล้วก็เข้ามารับโชครับทรัพย์เนาะรับแบบว่าแนวทางดีๆ ที่หวานใจได้เอ็ดเฮ็ดออกมาให้เนาะก็ขอกำลังใจได้เด้อแล้วก็เนาะขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นเสาร์นี้เด้อเนาะแล้วก็ไปพบกันอีกรอบเนาะกับช่วงฮานอยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามไว้แน่เนาะขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีเด้อ